เสียงเบสกะ
อื้อ
เบอร์เบอร์
มันอื้อนะครับเคยเห็นไหมครับ
อ๋อ
ตื้อครับ
อ๋อมันค้าง
ครับผมครับ
อ๋อมันค้างมันบ่กระชับแม่นบ่ครับ
ครับผม
บัดนี้พอเฮาแก้แล้วเฮาเฮาจูนใหม่แล้วเป็นจั่งใดครับ
ก็เสียงดีครับอาจารย์โอ้
<laughs>
ฟ้ากับดินเนี่ยอาจารย์
ว่าครับดิน
มันมันต่างกันหลาย
อ๋อ
ถึงเอิ้นใช่อาจารย์ไงครับเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆอาจารย์มีอะไรเราก็มีแต่มันเอ็มไม่ได้ครับผม
ครับ โอ้
ก็นึงได้อาจารย์มา
อ๋อมื้อนี้ดีแท้แม่นบ่ครับ
เออดีดีแท้บ่บ่แม่นย้องเด้
ครับ
บ่ได้ย้องเด้
โอ้โฮ
ฟังเสียงกระชับเบียดหวนเสียงกลางใช้ได้แล้วก็เสียงแหลมโอเค
โอเคลงตัว
น่าฟังครับ
อ๋อกลมกล่อมแม่นบ่ครับ
น่าเร่ง ครับถูกๆๆคันเราเร่งขึ้นมันก็สิมีความกลมกล่อมดีดีขึ้นแม่นบ่
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้เรามอดเสียงไว้แล้วก็เสียงไว้ ดีนะ
อืม
สุดยอดนี่บ่บ่แม่นย้องเด้บ่แม่นย้องเด้
อีหลีแม่นบ่ครับ
อีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับครับ
โอ้ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>
อีบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้
เขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบลิงชอบลวง คุยกันนานจองเราอ่านแทบใจล้นสวง สองสองสองเท่านั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสวง รักจริงและจะไม่หึงไม่หวง
เนี่ย ได้ยินบ่ครับเสียงแหลมได้ยินบ่
ถึงพี่จะควงสาวมามากมาย
เดี๋ยวถ้าฟัง
เชื่อใจและเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนดีในลืมป่าสลาย
ตอนนี้โอเคเสียง สุดยอดละอาจารย์เสียง
พออยู่สองคนกับพี่
ตากับตากับเราไม่ได้ฟังเนี่ยเมื่อเช้านี่ฟังไม่ได้เลย
ไม่เคย
เมื่อเช้าฟังไม่ได้หูเรื่องเลย
โอ้
มันมันชัวร์
ยังไงครับจังจังไดก่อนจังไดก่อนครับ
เสียงดีครับวันนี้มันร้อยเท่าหมดละ
ลอยเท้า
ฟังเมื่อเช้านี่บ่หูเรื่องเลย
โอ้โห
ไปไปไปก็มันคือรัวเสียงมันมันบ่ชัดเจนนะอาจารย์เบสบ่ตึ๊บตึ๊บแล้วก็มันจะอื้ออยู่
อ๋อ เบสเบสมันข้างกันป่ะครับ
อ่าแล้วก็อีกอย่างเสียงกลางมันชัวร์ปะเนี่ยมันบ่ชัด
ตอน อ๋อ
บ่เป็นลูกเป็นลูก
วันนี้แก้ได้แล้วเว้ยดังมวนแล้ว
อาจารย์ลองเอาเปิดรถแห่ลงนี่ครับ
รถแห่ป่ะครับ
ผมอยากมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงน้มเอาเขาซ้ำมึงเนี่ยเพลงมึงเศร้านี่มันต่างกันหลายป่ะกับมึงเปิดมึงเศร้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ด
ไอ้ดอกแค่มึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเฮ็ดข้างหน้าก่อน
เพื่อนไอ้เพื่อนเป็นคนเปิดซิ่งน่ะเปิดมึงเศร้านี่
เดี๋ยวเขาเขากลับรถก่อน
ครับครับลูกไอ้
โอ้ยฟังไม่ได้เนาะ
แม่นครับเดี๋ยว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 เอา ทางนี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รุดหรือเปล่าโอ้รุดหรือเปล่า
มันต้องเป็นลูกสิอาจารย์มันต้องเสียงมันชัดเสียงกลางชัดเบสชัด
น่ะ อันนี้เขาเฮ็ดแต่ข้างหลังเลยครับบัดนี้เขาสิไปข้างหน้าแต่ว่าเดี๋ยวไวไฟเขารุดแล้วครับ
มันขึ้นไปอยู่
ไอ้เขาเขาเขาสิดับเครื่องปะ
บ่ดับก็ได้ก็ว่าจะถอดสาย
บ่ได้บ่ได้ ต่อสาย
บ่ดับเนาะ
ถอดแต่สายครับ
สายนี่แหละต่อสายนี่หรอก
เอาไปไปซะ
ถอดสายครับ
อันนี้เสร็จแล้วครับ
ถอดได้เลยบอกครับ มาให้เบิ่ง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมอยู่ก่อนดีกว่า
ฮะ เออหันมาแล้วมันนี่ หัน เอามาเออมันนี่หันหน้ามาปั๊บมาหน้ามาเนี่ย
นี่ครับ
หลังมันได้แล้ว
เอาเอาเอาข้างหลังไอ้ล็อกไว้เปรียบด้วยอาจารย์
เออ
เอาอย่างนี้ละเอาข้างหน้า
น้องทราบบอกแบบนี้ด้วยอาจารย์เด้อ
<laughs>
หน่อยกว่าจะหน่อยอยู่จะมาเสียงกระเฮา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สุขีในเมืองป่ามิตรแดดกับผลกับพี่น้องสุขีในเมืองคนฟังเพลงฟังล่ำและกับพ่ออย่าสุไลเสียทิพย์พุ่มพันพี่น้องเก่าอย่าสุลาเผาเสือไปเมื่อยองผู้อื่นดีครับเฮามาซอยกันสร้างเมืองอีสานในเขียวสุขฝนสิตกเขาสิตุ่มป่าสิอยากเขาตรงไส้ทันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทีมงานเจ้าภาพเจ้านาคเรวัตธรพีเจ้านาคมงคลคนทีเจ้านาคคนละวัดทำบุญเกิดครับ พี่น้องมาห่วมบุญความงานพอดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้ แม่นปะครับ
แม่
คือเสียงเครื่องปั่นไฟ <laughs> นี่คือรถแห่ยูโรมิวสิคครับอยู่ไสครับยูโรมิวสิก
อำเภอน้ำสมครับผมอำเภอน้ำสม
อำเภอน้ำสม
จังหวัดอุดรครับผม
จังหวัดอุดรธานี
ครับครับผม
รถแห่ไหมเห็นปะครับ
ครับผมครับผม
เพิ่งเพิ่งเฮ็ดใหม่
ครับ
แต่เก่านี่เฮ็ดเวทีบักใหญ่เลย
ครับผมครับ
ก็เลยเบื่อเห็นปะครับ
ฮะ
เบื่อเวทีป่ะ
ครับบางครั้งไอ้ลูกค้าเนาะ
ครับ
แบบงานแต่งเสียอยากได้เวทีพร้อมรถแห่เจ้าบ่าวพร้อมอาจารย์หรือว่ากองบวชเสียอยากได้เวทีไปตั้งแล้วจะรถแห่เขาบ่มีเมื่อก่อนนะครับเขาก็หาอาชีพเสริมอาจารย์
อ่า อ๋อ อ๋อ
บวกกับ เวทีพร้อม
มันหายากกันป่ะครับ
ครับผมเพราะบ้านเรามันไม่ค่อยมี ถ้ามีก็จ้างไกลไกลครับผมครับมันมีแบบนี้
บ่ค่อยมีแบบนี้ อ๋อรถรถแห่คันนี้คือคันแรกแถวนี้ป่ะครับ
ครับขั้นแรกอำเภอน้ำโสมครับผม
ว้าวโอ้เป็นเกียรติด้วยนี่ครับ
ครับผม
เกียรติได้มาเฮ็ด
ครับ
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดในระบบเสียงนะครับ
ครับผมครับ
คือตอนแรกมันมันมันดังคุ้นๆ
มันดังแบบชัวร์ครับชัวร์แบบไอ้ดังบ่ใสบ่ชัด
อ๋อมันมันดังบ่ใส
ครับผม
มันดังบ่ใสแล้วก็เสียงเบสก็
อื้อ
เบอร์เบอร์
มันอื้อนะครับเคยเห็นไหมครับตื้อครับ
อ๋อ อ๋อมันค้าง
ครับผมครับ
อ๋อมันค้างมันบ่กระชับแม่นบ่ครับ
ครับผม
บัดนี้พอเฮาแก้แล้วเฮาเฮาจูนใหม่แล้วเป็นจั่งใดครับ
ก็เสียงดีครับอาจารย์ โอ้
<laughs>
ฟ้ากับดินเนี่ยอาจารย์
ฟ้ากับดิน
มันมันต่างกันหลาย
อ๋อ
ถึงเอิ้นใช่อาจารย์ไงครับเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆอาจารย์มีอะไรเราก็มีแต่มันเอ็มไม่ได้ครับผม
ครับ โอ้
ก็หนึ่งได้อาจารย์มา
อ๋อมื้อนี้เฮาเฮาก็เลยเพิ่ม เอ่อมิกดิจิตอลเข้าไป
ครับผมครับครับมี
แล้วก็ระบบ Wi-Fi นะครับ
ครับผมครับครับแล้วก็ iPad
iPad อีกอันหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับ
มีโอกาสหน้าอาจจะเปลี่ยนเอ่อคอร์ดใหม่
เป็นคอนไหม
ครับเพราะว่าวันนี้ต่อไปผมอาจจะใช้นะอนาล็อกเบิร์ด อาจารย์จะได้หลายอย่างอยู่ดอก
อ๋อ ครับ
ทั้ง mix ทั้งอ่าคอร์ด
อ๋อคือคือมีอีกชุดหนึ่งกันป่ะครับ
ครับชุดเวทีเมื่อก่อนเป็นอนาล็อกวันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลเบิร์ด
ชุดเวที เป็นดิจิตอล
แต่ผมจะเล่นนี่ก่อนให้มันลื่นก่อนแล้วผมก็จะไปเล่นระบบเวทีแบบนี้เพราะระบบเวทีบางครั้งอาจารย์เนาะ
ครับ อ๋อ ครับ
มันพลาดไปได้
แม่น
อนาล็อกเขาถนัดอยู่แล้ว
ครับ แต่
คอร์ดเกิด อี คิว อย่างเขาปรับได้ไหมอาจารย์
แต่ต้องหัด
แต่บัดนี้เออบัดนี้มันเป็นดิจิตอลเขาเขาย่านพลาดเขาต้องเล่นนี้ให้มันถนัด
อ๋อ ครับ
เราก็จะไปขยับกันอีกนิดนึง
อ๋อจังค่อยขยับไปให้ให้มันคล่องก่อน
ครับ ครับผมครับครับ ครับผม
ให้ให้สูตรคล่องก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ
ครับ
รถคันนี้มีเบสอีหยังแน่ครับมีตู้
เบรกข้างหน้าหกครับผม
เบสหน้าหกใบ
ครับ
มีเป็นโลโก้ของยูโรเลย
ครับผมไอ้นี่ผมมาติดต่างหากครับติดของช่างดาว
อ๋อติดตั้งหากเนาะ
ครับของช่างดาว
แต่จะเป็นหกใบสิบแปดนิ้ว
ครับหกใบครับผมสิบแปดนิ้ว
ครับ
ดอกเอ เจ บี พันแปด เอ็น พี อี
เจ บี พันแปด
ของ เอ็น พี ครับผม
ของเอ็น พี อี
ครับ
อันกวยตื้นนั่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็เสียงกลางเขาตีเองครับ
เสียงกลางเฮ็ดเอง
ครับแล้วเขาสั่งกล้วยเขา สั่งกล้วยแล้วมาเตียวครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นสแตนเลสแม่นป่ะครับ
ครับผมเขาเขาเองงานสเตนเลสงานรับเหมาอยู่แล้วเขาตีเอาครอบซื้อ
เอ อ นี่คือซุ่มเบิ่งนะซุ่มเบิ่งนะ
เมื่อก่อนเป็นตู้แขนผมเส้นตัวล็อกครับมันเป็นตู้แขน
อ๋อเป็นตัวล็อกเป็นเป็นตัวซี่
เออผมล็อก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 ครับผมซีซีเข้าไปแล้วก็น็อตสวมครับ
เออ
แล้วมาดัดแปลง
แต่อันอันนี้เป็นชุดเก่าแม่นป่ะครับ
ครับผมชุดเก่า
ชุดเก่าก็เรียกมาขึ้นรถแห่
ครับ
นี่เป็น
เพราะชุดใหม่สั่งอาจารย์บดอยู่เสียงกลาง
โอ้เดี๋ยวสิได้มาอีก
เวที ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวว่าเบิ่งข้างหน้า
ครับ
ข้างหน้าก็จะมี ก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ
ครับผมครับครับ
จะมีเสียงแหลม
ครับ
นี่เป็นช่องเสียงออกนะครับ
ครับผมครับ
บาดนี้โค้งรถแห่สร้างสร้าง ไปทางพุ่นเห็นโค้งนะเรื่องเบาเรื่องโค้ง
อืม
โค้งรถแห่ถ้าเกิดคนอยากได้แบบนี้เนี่ย คนอยากลงทุนไหมเนี่ย
อ่า
ควรสิเตรียมเงินไว้จักบาทครับนี่
ขั้นต้นก็แสนห้าครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับผมครับอาจจะมี
ยังไม่รวมช่วงล่าง
ครับไม่บรวมครับผมมีแต่รถไปแต่ถ้าเขาเสริมเนี่ยเสริมอีกก็จะเพิ่มอีกประมาณสามสี่หมื่นครับผม
อ๋ อ อ๋อ แสนห้าบวกเสริมแหนบประมาณสี่หมื่น
ครับผมสองหมื่นกว่าบาทหรือสามหมื่นแหละครับ
อ่าสามประมาณสามหมื่น
ครับ
ก็จะเป็นแสนแปดแล้ว
ครับผม
แต่ว่าภายในแสนห้านี่รวม รวมไฟหน้าไฟท้ายปะ
บอกครับไฟนี่ผมซื้ออีกประมาณหมื่นกว่าบาท
อ๋อไฟซื้อต่างหากบ่รวมอยู่น้ำน้ำจุดโค
ครับเพราะว่าลาดเพิ่นจะบอกเขา ครับ
อ๋อ
ถ้ามันจะเป็นยี่สิบสี่โวลต์เขาต้องซื้อหม้อแปลงอีกสามพันห้า
อ๋อซื้อหม้อแปลงยี่สิบสี่โวลต์อีก
ครับไอแปลงจากสิบสองเป็นสิบสี่โวลต์ครับผม
อ๋อเอา อันนี้มันไฟรถหยังครับ
ไฟไอ้มันเป็นไฟรถใหญ่ครับผมยี่สิบสี่โวลต์
โอ้ไฟยี่สิบสี่โวลต์
ครับให้กันครับไฟยี่สิบสี่โวลต์เบิด
ไฟถ่ายคือกัน
ครับผม
โอ้ นี่ครับก็สิประมาณนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เนาะจะเปิดไฟไอ้นั่นพันเด้เปิดไฟไอ้ไอ้ล้างอันนี้ผมเองประมาณห้าพัน
เออเออ
อาจารย์ไอ้ไอ้ไฟพวกไอ้แสงสีติดนี่แหละรอบรถนี่แหละ
ไฟอันไหนครับ อ๋ออ๋อไฟนี่
ครับ แต่ยังไม่เสริมไม่เห็นหรอกครับยังเมื่อคืน
อ๋อมันท่านได้มืด
ครับ
นี่ครับตามมาทางพี่ทางพี่ ไอ้เบิ่งไทยคนน้ำเนี้ยก็อย่าไทยเด่นเดียวไร ตากล้องมือแม่ครับผู้ใดเบิ่งวินด่ามันเลยเด้อ <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมครับ
มาขางทางนี้ปะนี่ทางนี้หมูป่าเลยปะนี่ อืม หมูป่าเลยอ่าฝั่งนี้ก็เป็นทางขึ้น
ครับ
ทางขึ้นกับประตูก็
สไลด์ครับ
สไลด์ ไปยังไงล่ะปะนี่
ครับผมล็อกไว้ครับ
โอ้ เออ เปิดอ่าเปิดเปิดนะครับลองเปิดเบิ่ง เอ๊บเอาล็อกล็อก
เอาล็อกครับ
อ๋อมีล็อก งานดีนะครับ
ครับ
งานดีงานดี เรียบกริบเลย
อันนี้ เป็นสัญลักษณ์ไอ้อุดรครับมันจะมีพญานาคครับก็เลย
อันนี้รูปพญานาคนะครับ
ก็เลยเป็นพญานาคครับ
เป็น ชื่อก็หมายเป็นว่าหมายถึงอยู่จังหวัดอุดร
ครับผมครับครับ
เอ้ นี่ครับผู้ใดอยากจ้างก็นี่ยูโรมิวสิก
มิวสิกครับผม
นะครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกห้ายังก็สองเก้าสี่
สองเก้าสี่หนึ่งเก้าหกสี่
หนึ่งเก้าหกสี่นะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้มาข้างหลังมาดิข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังครับ ข้างหน้ามีเบสหกใบ
ครับข้างหลังเก้า
ข้าง ข้างหลังเก้าใบมาดิ
ครับ
เอ่ออ๋อเสียงกลางกับแบบเดียวกันกับข้างหน้า
ครับผมครับครับ
อ่า นี่ครับ อาจจะเป็นประมาณนี้อันนี้ไฟเขาก็ซื้อต่างหากเนาะ
ครับผมครับ
บ่รวมในราคาหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนห้าห้าหมื่นบาท
ครับ ครับผม ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนี้ประมาณสองแสนครับ
อ่าเตรียมเงินไว้รถสองแสน
ครับ
เฮ้ยมันต้องสองแสนกว่านี่ถ้า สองแสนนิด
ครับผมครับครับเพราะว่าเอามาใส่ผมนี่ ผมไอ้เห็นไหมครับที่อาจารย์เห็นนะ
ๆอ๋อ
ครับธรรมดาจะบ่มีครับผม
ตกแต่ง ตกแต่งข้างใน
ครับ
อันนี้ก็ปิดได้ ให้ลองปิดบ้างนะ ปิด ปิดจะเข้านะ มาเมียกล้องเอ้ยเนี่ยเนาะ <laughs> นี่เวลาเตรียมแห่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมครับ
ไปไกลๆไปไกลเห็นไว้เลย บัดนี้เปิดคางก็ได้ตัวนี้
ครับได้ครับลงได้
ไอ้ไอ้เปิดคางในห้องโชว์โชว์โชว์ บัดนี้รูปรูปแบบรถคันนี้คือท่านท่านได้ออกงานป่ะครับ
ยังครับยังครับ
ท่านได้เคยออกงานเลยเพิ่งเพิ่งเอาตู้ขึ้นขึ้น
ครับ ครับ
อ่า
เคยติดต่ออาจารย์หลายเที่ยวแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่พร้อมนะอาจารย์
มันมันบ่ตรงกันเนาะ
ครับผม
ตรงกันจักเทื่อ นี่ครับเปิดคางบัดนี้จะรับงานแนวใดครับ
ก็ตอนนี้ยังเอ่อดนตรีสดยังไม่รับใช่รับแต่พวกซาวกับอีกคน
อ๋อ
คอม
ก็ก็เปิดเศร้าได้
ครับผม
ตอนนี้อิเล็กโทรนได้
ครับผมครับ
อิเล็กโทรนคีย์บอร์ดนะครับ
ครับผมครับครับ
เออ นี่ก็เปิดคางคาราโอเกะ ได้
ครับผมได้หมดครับ
ทำงาน ประมาณนี้ครับ โอ้ดูดี อันไอไอนี่แม่นบ่ครับอันตกแต่งข้างในเนาะ
ครับผมไอ้หมื่นกว่าบาทครับผม
ก็ หมายถึงตั้งหากบ่ว่าท่านได้รวม
ครับต่างหากต่างหากไม่ได้รวมกับไอ้โครงครับ
อ๋อ นี่ครับ อันนี้ก็รวมรวมสีหัวนำบ่ครับ
ฮะ
หมายถึงไอ้
ครับทุกอย่างทุกอย่างครับข้างหน้าหลังห้อง
สีสีโครงนี่หมื่นเอ้ยแสนห้าเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดสีหัวให้เลย
ครับรวมเบิดรวมรวมเบิดครับผมครับรวมเบิด
อ๋อก็ประมาณ
เพียงแต่เขาจะเสียเงินคือเขาไปเพิ่มไอ้ตกแต่งอันนี้ครับแล้วก็ไฟ
อ๋อบัดนี้ระยะเวลาในการเฮ็ดคันนี้โดนบ่ครับ
พูดโดน
<laughs>
อ๋อผมพูดตรงนั้นอาจารย์เนี่ยที่แรกผมได้ผมสี่เดือน
ครับ
แต่ก็เกือบปีพุ่นละ
อ๋อครับ
ก็คืองานหลาย
ก็เผื่อเผื่อเวลาไว้
งานหลายครับงานหลาย
นะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เผื่อเผื่อเวลาไว้ครับ
สัก ครับซักต้าแกงานหลายตอนที่ผมไปเก็ตแปดคันมา
เออ โอ้
ครับ
เออ
มันเป็นจะมางานเพื่อนหลาย
ก็ดีคือกันครับเวลาได้งานออกมาเนื้องานก็ดีเนาะ
เลยซ่า ครับผม
ครับมันก็คุ้มค่าเวลารอ
ครับผมครับ
<laughs> เออ
ก็รออาจารย์บ้วนแล้วมาพี่ใครอย่างเดียวผมมารับงานที่งานมาหลายอยู่
<laughs> เออ
แต่ผมมารับเพราะว่ามันย่ามันเสีย
อย่ามันเสียเจ้าของ
ครับผมเสียงพอดี
อ๋ออ่ะอันนี้ดีแล้วนะครับมื้อนี้เรา
ครับผมครับโอเคครับสุดยอดนะครับผม
โอเคแล้วครับมื้อนี้เบสก็ดังๆเลยคันนี้ไปเดี๋ยวเราเฮ็ดมิกต่อ
ครับ ครับผมครับครับ
เดี๋ยวสิเอา iPad มาให้บัดนี้
ครับผมครับครับ
ครับพี่ได้ไปได้ไปเฮาไอ้มื้อนี้มีกรรมการบ่ครับ
นี่ครับ
ก่อนปิดท้ายกรรมการ
ลุงซาลัมซิ่งแล้วก็มสิบสามมิวสิกมาหมดครับผมกรรมการพี่ครับ
<laughs> กรรมกรรมการนี่เล่นเครื่องเสียง
ครับ
แล้วก็โจทย์ยาก
ครับ
บ่เคยบ่เคยย่อง
ครับผมเคยย่อง
<laughs> มีแต่ติ
ตีแล้ว
คนไหนครับคนนี้เห็นบ่ครับ
นี่นี่ลุงซาลัมซิ่งนี่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
อันนี้คือทีมงานหยังครับ
นี่แหละ ไอ้นงซาวลำซิ่ง
นงซาวลำซิ่ง
วงหมอลำซิ่งอำเภอน้ำโสมเนี่ย
โอ
สามสิบปีแล้วล่ะมาอยู่นี่ล่ะ
้ โอ้เฮ็ดเฮ็ดเครื่องเสียงมาจากปีแล้วครับ
ครับ
อืม
โอ้ก็
หลายปีแล้ว
เอ ครับ
นับบ่ถ้วน
ครับก็ลูกชายน้อยๆนี่แหละ
โอ้ เป็นจั่งใดครับมื้อนี้เราเราฟังเสียง
โอ้ดีนะดีนะดีนะ
ดีแท้แม่นบ่ครับ
เออดีดีแท้บ่บ่แม่นย้องเดะนี่
ครับ
บ่ได้ย้องเดะ
โอ้โฮ
ฟังเสียงกระชับเบสหวนเสียงกลางใช้ได้แล้วก็เสียงแหลมโอเค
โอเคลงตัว
น่าฟังครับ
อ๋อกลมกล่อมแม่นบ่ครับ
น่าเล็ง ครับถูกต้องๆ
<laughs>
คันเราเร่งขึ้นมันก็สิมีความกลมกล่อมดีดีขึ้นแม่นบ่
ครับ ครับ
อันนี้เรามอดเสียงไว้แล้วก็เสียงไว้ดีนะ
อืม
สุดยอดนี่บ่บ่แม่นย้องเด้บ่แม่นย้องเด้
อีหลีแม่นบ่ครับ
เอออีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับๆอีบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้
โอ้ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> คือรวมรวมคันนี้ที่เราเฮ็ดออกมาในมื้อนี้เนี่ยคือเสียงมันกลมกล่อม
ครับ
ลงตัวบ่ขาดบ่เกิน
ดีนะดีนะครับๆๆ
บ่หลายบ่บ่น้อย
บ่นี่แหละสุดยอดแล้วใช้ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> เสียง
หน้า fader หน้าหลังนี่โอเคแล้วนะ
โอ้
ใช้ได้ถือถือถือว่าดีที่สุดแล้วนะ
ลงตัวเบิดเลยนะครับ
ครับม่วนแล้วก็น่าฟังเบสบ่ไอ้บ่อันนั้นเกินไปแล้วก็เสียงแหลมเสียงตู้เราก็น่าฟัง
เออ ครับ ครับ
คนเป็นตาเร่งก็เป็นตาเร่งขึ้นบ่
ครับ
บัดเราเร่งขึ้นนี่มันสิเร่งอีกเด้อมันสิม่วนน่าฟังนั่น
แม่น แม่น
คันเครื่องเป็นตาร้างเราก็ผ่อนลงบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อ่าเอาเสียงที่ไพเราะน่าฟังซะก่อนแม่นบ่
เออครับ
เอาถูกต้องแล้วนั่นล่ะนั่นล่ะครับ
<laughs> โอเคครับมื้อนี้
เอาซะละเออๆอาๆๆ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่มาฟังครับครับสวัสดีครับ
มาช่วยกันติมาช่วยกันชมนะอาจารย์